เชฟกระทะไฟฟ้ามาแล้วครับ วันนี้มีเมนู แกงเห็ดใส่ไก่บ้านนะครับ อันนี้เราได้น้ำใบยะนางลงนะครับ ใบยะนางมาแล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยนะครับ วันนี้ใช้เป็นผงสำเร็จรูปนะครับ ใส่ผงนัวลงไปสักหน่อยนะครับ นี่ครับผมของแท้เลยครับ เราใส่ปลาร้าลงด้วยนะครับ เพิ่มความอร่อย เราให้น้ำเดือดนะครับ เราให้น้ำเดือดแล้วเราค่อยใส่ไก่ลงไปนะครับ ตอนนี้เราปรุงน้ำเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราปรุงน้ำไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เนี่ยเราก็จะมี อ่าก็เรียกอะไร บวบบวบแล้วก็ฟักทองนะครับ ใส่ลงไปก่อนเลยนะครับ พริกลงไปครับ พริกเราจะไม่ตำนะครับ เราใช้แบบนี้เอานะครับ ไป ไปนะครับ ปิดฝาไว้นะครับ เราให้น้ำเดือดแล้วค่อยมาใส่ไก่ลงนะครับ น้ำเดือดแล้ว เราก็ใส่ไก่ไก่บ้านนะครับ สับมาเรียบร้อยครับ เทเลยนะครับ เนี่ยจากนั้นก็ทำการปิดฝารอให้ไก่สุกนะครับกำลังครับ กำลังจะสุกแล้วนะครับ รออีกแป๊บหนึ่ง ผ่านไปแล้วนะครับ ประมาณ สิบ นาทีครับผม ว้าว ไก่สุกแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไป ใส่เห็ดนะครับ นี่คือฝีมือของเชฟกระทะไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่เชฟกระทะห้างนะครับ ฝีมือของเชฟกระทะไฟฟ้านะครับ ใส่เห็ดลงไปแล้วนะครับ สักพักเห็ดก็จะสุกนะครับ ยังไงบ้างครับผม แกงไก่ใส่เห็ดนะครับ เนี่ย นี่คือไก่บ้านนะครับ สุดยอด สุดยอดมากเลยครับ นะครับ อ่า เป็นอาหารอีสานที่สุดยอดมากเลย ใครได้กินแล้วรับรองครับผม จะติดใจ ต้องสั่ง ทำทุกวันแน่นอนครับผม ต้องกินทุกวันแน่นะครับผม แกงไก่ใส่เห็ดนะครับ ไก่บ้านนะครับ เนื้อสีเหลืองๆนะครับ หนังเหลืองๆนะครับ นะครับ สุดยอด เห็ดกับไก่สุกแล้วนะครับ ต่อไปเราก็มาใส่ผักนะครับ ผักเราก็จะมี นี่ครับ ใบแมงลักนะครับ มีหอม มีใบสะระแหน่นะครับ แล้วก็มี นี่ครับ ผักขะแยงนะครับ มีผักขะแยงใส่นะครับ อีสานล้วนๆเลยครับเนี่ย ใส่ลงไปนะครับ เราเน้นผักนะครับ เน้นผัก ใส่เยอะๆเลยครับ ได้มาเท่าไหร่ก็ใส่ลงไปครับ นี่เห็นไหม เชฟกระทะไฟฟ้านะครับ เห็นไหมครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับเนี่ย อืม ครับผมเรียบร้อยนะครับ สำหรับเมนูต้มไก่บ้านใส่เห็ดนะครับ มากินด้วยกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ กดติดตามกันด้วยครับ ขอบคุณครับ